ได้ละลูก อีกเส้นหนึ่งก็อยู่กับอิงฟ้าเด้อลูกหลาน
แม่นแล้วล่ะผาหลวง คุณลุง อิงฟ้าขอบคุณคุณลุงหลายๆที่เฮ็ดให้ความหวังของแม่ของอิงฟ้าเป็นจริงค่ะคุณลุง
บ่เป็นอย่างเราลูกหลาน ในเมื่อเรื่องหลายๆมันก็ผ่านไปแล้ว จากนี้ไป พอขออวยพรให้เจ้าทั้งสองคน จงมีแต่ความสุขในลูกหลานเด้อ
สี่สี่
ซีกับซีสนะ จากนี้ไป ขอให้เจ้ามีแต่ความสุข อย่าได้มีอุปสรรคเกิดขึ้นในความหัก คือจังพอ กับดวงเดือนได้ลูกหลานเด้อ กาลเกตลูก ให้เจ้านะยินดีนะเขาทั้งสองคนได้ลูกหลานเด้อ
อิงฟ้าผาหลวง
สู้กูลงมาหัวสูงสูย
กาลเกตขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่กาลเกตเฮ็ดไปเด้อ กาลเกตเฮ็ดคนที่กาลเกตฮักมีความสุขแค่นี้กาลเกตก็ดีใจแล้วล่ะ
แม่
ดีแล้วลูกหลาน
มาขอโทษแม่ป้านะตีสู้กูจะว่าหัวรูดว่ากัน เอามันใส่ซะแล้วนะ นี่ เออ
ไหนอีใดลงไปขอเงินตาราง
ไอ้ไหน
เอามาปันกันเดี๋ยวนี้
เต็ม